เห็นผมติ๋มจะทิ่มผมเฉย นี่คือสิ่งแรกนะครับที่ผมคิดขึ้นมาในหัวทันทีที่เมื่อเห็น เอฟ เอ เนี่ยประกาศเปิดเผยคำพูดของอาร์เน่อ สล็อตกุนซือใหญ่ของลิเวอร์พูลที่ไปต่อว่าใส่ไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบเกมที่หงแดงเนี่ยทำได้เพียงเสมอกับเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อ สอง จนถึงขั้นที่อาร์เน่อ สล็อตเนี่ยโดนสั่งลงโทษห้ามคุมทีมเป็นเวลา สอง นัด ซึ่งนัดต่อไปที่จะพลาดคุมทีมข้างสนามนะครับนั่นก็คือนัดที่จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี่แหละครับซึ่งเรื่องราวดราม่าทั้งหมดนะครับที่ทำให้อาร์เน่อ สล็อตเนี่ยระเบิดพฤติกรรมร่างมือของตัวเองออกมามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและคำพูดของเขาเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนมาติดตามบทสรุปได้ในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen ครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
ขึ้นชื่อว่าเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับไม่มีมาติ๋มใส่กันอยู่แล้วยิ่งเกมจบลงด้วยความดราม่าเมื่อเอเวอร์ตันเนี่ยมาตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายก่อนที่ขุนพลทอฟฟี่บูนะครับจะวิ่งไปดีใจประหนึ่งว่าได้แชมป์ยังไงอย่างนั้นโดยหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลานะครับอับดุลลาดูกุเล่เนี่ยวิ่งไปเยาะเย้ยอัฒจันทร์ฝั่งเดอะครอปแบบชี้นิ้วกวนประสาทประมาณว่าที่นี่กูดิสันพาร์คเว้ยมึงอย่ามาแหยมทำให้เคอร์ติสโจนเนี่ยวิ่งไปเอาเรื่องกับดูกุเล่ทันทีจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเป็นวงใหญ่นักเตะและโค้ชทั้งสองทีมต้องรีบเข้ามาห้ามปรามกันครับจนกระทั่งทั้งสองคนเนี่ยถูกไมเคิลโอลิเวอร์เดินไปแจกใบแดงไล่ออกจากสนามทั้งคู่ทั้งที่จบเกมลงไปแล้วอย่างไรก็ตามครับแทนที่จะจบแค่สองนักเตะจู่ๆเนี่ยภาพก็ตัดไปที่อาร์เน่ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลกลับโดนใบแดงไปด้วยเช่นกันโดยมีการคาดเดากันนะครับว่าน่าจะมีการเข้าไปต่อว่าไมเคิลโอลิเวอร์ด้วยคำพูดที่รุนแรงขณะที่กำลังจับมือซึ่งเจ้าตัวคงไม่พอใจกับการตัดสินเลยครับโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ยอมเป่าหมดเวลาหลังจากทดเจ็บไปครบห้านาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปล่อยลากยาวไปจนถึงนาทีที่แปดซึ่งสาเหตุที่ทดเลยเวลานะครับอาจจะมาจากจังหวะที่นักเตะเอเวอร์ตันเนี่ยชนกันเองจนต้องปฐมพยาบาลในเกมนอกจากนี้ครับซิเป้ฮูซอฟผู้ช่วยหมายเลขหนึ่งของอาร์เนอร์ก็โดนใบแดงไล่ออกสนามเช่นกันโดยภายหลังนะครับอาร์เน่ สล็อตเนี่ยก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ได้พูดไม่ดีจริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนต่อมาครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยได้แถลงคำยืนยันว่าอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลรวมไปถึงผู้ช่วยจะถูกแบนห้ามคุมเกมข้างสนามถึงสองนัดพร้อมกับปรับเงินอีก เจ็ดหมื่น ปอนด์หรือราวๆสามล้านบาทเลยนะครับซึ่งตอนนั้นแถลงการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยระบุว่าอาร์เน่ สล็อตถูกไล่ออกตอนจบเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เนื่องจากมีการใช้ภาษาที่ล่วงเกินแดกดันหมิ่นประมาทส่งผลให้เขาเนี่ยถูกแบนจากการคุมทีมข้างสนามสองเกมถึงแม้ว่าเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับแต่นี่คือเหตุการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนต้องใช้เวลาในการสอบสวนพิจารณาคดีทำให้กว่าจะตัดสินบทลงโทษเนี่ยกินเวลามามากกว่าสองสัปดาห์เลยทีเดียวทำให้สล็อตเนี่ยได้ลงคุมเกมที่ชนะกับวูฟแฮมป์ตันไปสองประตูต่อหนึ่งเสมอกับแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อสองและชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์ได้ตามปกติครับก่อนที่จะต้องมารับใช้โทษแบนในนัดที่ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาสองประตูต่อศูนย์และนัดต่อไปที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนจะจบลงไปแล้วนะครับแต่ล่าสุด เอฟ เอ เนี่ยได้ออกมาเคลียร์แบบชัดๆให้แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยได้เข้าใจว่าทำไมสล็อตถึงโดนแบนเพราะคำพูดของกุนซือลิเวอร์พูลโคตรเอาเรื่องถึงขั้นตะบะแตกตาใส่ไมเคิลโอลิเวอร์ไว้ว่ามึงเป่าให้พวกมันทุกอย่างเลยนะหวังว่ามึงจะภูมิใจกับผลงานตัวเองในวันนี้ถ้าพวกกูไม่ได้แชมป์ลีกกูจะโทษมึงคนเดียวเลยไอ้เวรเป็นไงล่ะครับภาพลักษณ์ของอาร์เน่ สล็อตที่ดูติ๋มๆแต่โหดเอาเรื่องเหมือนกันสุดท้ายครับดราม่าเรื่องนี้เนี่ยก็สอนให้รู้ว่าต่อให้ผู้ตัดสินจะเป่าแย่แค่ไหนก็ไม่มีใครเอาชนะพวกเขาได้ยิ่งคุณโหวกเวกโวยวายยิ่งทำให้ตัวคุณและสโมสรเนี่ยเดือดร้อนโดยเฉพาะการถูกแบนห้ามลงสนามหรือห้ามคุมทีมแบบที่สล็อตเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นี่แหละครับและนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาเคลียร์เรื่องอะไรรอติดตามกันทุกช่องทางขอบสนามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค